ฟิลิปปินส์เขาทำเป็นตัวอย่างแล้วนะครับ ไม่แน่ประเทศไทยเราอาจจะต้องเดินตามเพื่อนอาเซียนประเทศนี้ก็ได้เขาทำยังไงครับ เขาบอกว่า ตำรวจของฟิลิปปินส์เนี่ย ตั้งแต่ระดับนายพลลงไปจนถึงระดับนายพันเลยไปเกี่ยวข้องพัวพันกับเรื่องค้ายาเสพติดกันเยอะมาก ทางแก้ก็คือรัฐมนตรีมหาดไทยฟิลิปปินส์ขอให้นายตำรวจระดับนายพันและนายพลกว่า 300 คนนะครับ ยื่นใบลาออก ยื่นใบลาออกซะดีๆนะ เพราะว่าพบว่ามีนายตำรวจจำนวนมากเหลือเกินที่มีส่วนพัวพันยุ่งขิงกับการค้ายาเสพติด
Katabi niya ay
รัฐมนตรีมหาดไทยคนนี้เนี่ย
pa lang
เบนจามิน อาบาโลส บอกเลยครับ ว่า
isa sa mga humihubog
ทางเดียวที่จะแก้ปัญหา
karakter.
นายตำรวจกับยาเสพติดนั้น
Ang aking lolo ay nasa Western
ก็คือต้องล้าง บาง
District at that time, kung di ako nagkakamali,
ต้องนับหนึ่งใหม่เลย
tawag ay Manila sa
ขอให้ยื่นใบลาออกเสีย
Iikot siya noon sa gabi, hanggang
จะได้เคลียร์แล้วก็จะได้ตั้งคนใหม่
hapon, hanggang gabi.
หรือคนที่ไม่มีมลทิน
Walang oras.
แล้วคนที่ไม่ลาออกล่ะ
Daming trabaho.
รัฐมนตรีมหาดไทยฟิลิปปินส์ บอกเลยว่า
Pero isang bagay napansin ko sa kanya.
นายตำรวจคนไหนไม่ยื่นใบลา ออกถือว่าอยู่ในข่ายต้องสงสัย
Sa kanyang trabaho, sa pagmamahal sa pagbabasa.
ครับ แปลว่าถ้ายื่นใบลา ออกโดยดีแสดง
Isa sa mga bagay na binabasa niya
ว่า บริสุทธิ์ใจ แต่ถ้าบอกให้ยื่นใบลาออกแล้วยังไม่ยอมลาออกแปลว่ามีอะไรที่ซ่อนเร้นอยู่หรือ
ay ang mga libro law book.
เปล่า
Minsan tinanong ko siya,
แปลกไหมครับ อยู่ดีๆบอก รายชื่อนี้ นายพลนายพันตำรวจ300 คนนี้กรุณายื่นใบลาออก เพื่อจะมาเช็คประวัติ จัดระบบใหม่ ล้างบางเลย แล้วตำรวจบอกอ้าวผมไม่ได้ผิดอะไรผมยื่นใบลาออกทำไมล่ะ รัฐมนตรีมหาดไทยบอกไม่แคร์ ถ้าคุณไม่ยื่นใบลาออกแสดงว่าคุณมีวาระซ่อนเร้น ฉะนั้นยื่นใบลาออกเสีย รัฐมนตรีมหาดไทยก็จะได้มาพิจารณาใหม่ ดูประวัติ ให้ประชาชนคนที่มีข้อมูลมีเบาะแสแจ้งมาว่า นายตำรวจคนไหนเข้าข่ายต้องสงสัยหรือเปล่า ถ้าเคลียร์ได้กลับมา เคลียร์ไม่ได้สอบสวนต่อ แต่ถ้านายตำรวจคนไหนบอกว่าผมไม่ยื่นใบลาออกเพราะว่าผมไม่ได้ผิดนั่นแหละ จะยิ่งกลายเป็นเป้าของการสอบสวน เอ๊ะ ตำรวจไทยลองดูไหมครับ ไม่เลวนะครับ สนับสนุนโดยบริษัทกาแฟดำจำกัด